นี่นะก็คือคุณย่าคุณยายคุณอาคุณอาอะไรต่างๆนะก็อยู่ที่นี่นะ คีรินไม่รู้ว่าวันนี้เราจัดงานวันเกิดเล็กๆให้กับคีรินนะก็เดี๋ยวเดินมาก็เซอร์ไพรส์โควิดแล้วเนาะมันก็จัดได้แค่นี้งานวันเกิด
ซื้อของขวัญให้น้องคีริน
แต่ละกลุ่มเขาก็จะมีของที่จะให้
เพื่อเจ้านายใหญ่ของเรานะเราทำได้เราจะหาขนมที่คีรินชอบที่สุดไปให้จงได้
นี่ไงเป็นโหลๆเนี่ยนั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันดีกว่า
ซื้ออันนี้ให้เพราะน้องชอบออกกำลังกายแบบตามรอยพี่กายไง 10 ไป 10
มีตุ๊กแก
โมซื้ออะไร
ซื้อไฟเย็น
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
อ่ะซื้ออะไร
ซื้อโยโย่ซื้อโยโย่ให้น้องให้ปวดข้อมืออ่ะ เล่นนิ่งๆจอร์จอย่าขยับ
วันนี้วันเกิดพี่คิริน
อะไรนะ
พี่คิริน7 ขวบคิรินยังไม่รู้
ไนล่าไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมแล้วไนล่าบอกพี่คิรินว่ามาทำอะไรที่นี่งานใช่ไหม
ค่ะ
แต่หมอมีบอกพี่คิรินไปว่าวันนี้เรามาถ่ายงาน
ไม่
เหรอ
ไม่เลยบอกว่าวันนี้วันเกิดคิริน
ไม่ใช่
นี่ไงงานลูกค้าลูก
นี่มาถ่ายงานลูกค้า เออไม่รู้เรื่องนะโอเคไม่เป็นไร
พี่รินว่าต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วแหละคิรินไม่ใช่สีเขียว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกค้านี่ไงมีเขียว
คิรินมีเขียวอยู่นี่ไง
แต่เรื่องของเรื่องคือวันนี้เด็กๆเอเดน ไนล่าคีรินมีลูกค้ารออยู่ข้างในเราเจอผู้ใหญ่เราต้องยังไงคะสวัสดีค่ะโอเคไหมซ้อมสวัสดีก่อน
ขอสวัสดีก่อนกับพี่เอิร์ธก่อนพี่เอิร์ธอยู่นี่พี่เอิร์ธอยู่นี่
สวัสดีสวยๆก่อน
พี่เอิร์ธอยู่นี่ สวัสดีคุณลูกค้าแล้วเพลงอะไรเพลงลูกค้าที่เราร้องกันน่ะ ขอบคุณ
สวัสดีให้โอกาสเรา
ใช่ ร้องให้จบก่อนเดี๋ยวลูกค้า
อย่าเพิ่งไปดูอย่าเพิ่งไปดูเดี๋ยวลูกค้าเห็น
มานะคะลูกค้าพร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวลูกเข้ามานะคะ
อยากขอบคุณนะโอ้ยดีโอกาสเรา
เซอร์ไพรส์ไหม
คิรินอะรู้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ขึ้นรถแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
แล้วตะกี้หน้าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
ปีนี้กี่ขวบแล้วคะ
7 ขวบ
7 ขวบนี่
โตแล้ว
ยาย่ากับยาย มา happy birthday คีริน ปกติ
เตรียมเค้กไว้ให้พี่คีรินไหนอะไหนเค้ก
ทำอะไรกัน
เราจะทำเค้กให้พี่คีรินวางไว้ตรงนี้เลย birthday cake แต่ว่าตอนนี้มือชามากเพราะเมาก เอาไปอบก่อนนะ เดี๋ยวพี่คีรินมา
เข้าไปเลยไม่กลัวมันไม่ร้อน
ขั้นตอนต่อไปเราจะติดหน้าเค้ก กดด้วยเลยนะกดด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่คีรินต้องชอบแน่เลยเดี๋ยวไปเจอกันที่งานวันเกิดพี่คีรินกัน
โอ๊ย Happy birthday to you.
โอเค
อธิษฐานยัง
อธิษฐานก่อนลูก น้องๆทำเค้กให้นะคะ
ขอให้เรียนเก่งๆขอให้เรียนเก่งๆ
ก็ต้องอวยพรเราสิ ให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกนะเรียนไม่ต้องเก่งมากมีความสุขนะลูกนะขอบคุณทุกคนก่อนครับขอบคุณครับไปเป่าเค้ก
ครับลูก
เป่าไหวปะ
ระวังนะลูก
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
7 ขวบแล้ว
พี่คีริน อ้าวแล้ววันนี้อะไรอ่ะ
อ้าวคนนี้สนใจทำไมเนาะอันนี้คือ ของขวัญที่ทุกคนซื้อมาให้กับคีริน
มีของขวัญจากคุณย่ามีของขวัญจาก
ยาย่ากับยาย
มีของขวัญจากพี่ที่ออฟฟิศแล้วก็
พี่พรพี่พลอยพี่จ๋า
พี่พรพี่พลอยพี่จ๋านะ
ใส่วันเกิดนะคะเป็นเด็กดีนะคะ ฉันวันเกิดนะครับเป็นเด็กดีนะคะ
มีของขวัญอีกอันหนึ่งอยู่ใต้กล่องนี้ เป็นของขวัญ จากทุกคน รวมกัน
อ๋อของขวัญโต๊ะ
ไม่ใช่
ในนี้มันจะมีของขวัญอะไรก็ไม่รู้อะ
นั่นแหละ
คิดว่าน่าจะรถตัดหญ้ารถตัดหญ้า ดูดีๆพี่คิริน
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยอะไร
เอ้ยอะไรอ่ะ
เป็นลมเลย เรียนรู้อะไร
รู้ว่าอะไร
ครับ
โย โยคาโยโยโยคาทำไมมันใหญ่ขนาดนี้โย โย โยเกิน
ดีใจขนาดไหนบอกก่อน
มาก
นับเลย
1 2 3 อยากได้ คิรินชอบมากเลยโกคาร์ทชอบมากเลยครับ
โลครับ
ชอบโกคาร์ทมากไม่ใช่โยคาร์ท
คีรินคะสมีจะบอกอะไรให้ โกคาร์ทอันเนี้ย
แพง
เท่าไหร่ครับรู้ไหม
เป็นแสนแน่เลย
แต่หนูอยากได้ไหม
ไม่นะครับ
จริงเหรอช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลยต้องเอาโกคาร์ทแบบอันเล็กไปก่อน
ไม่เป็นไรคีรินชอบ
อ้าวด้าไปไหนอะเดี๋ยวผมมีตามด้าก่อนแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะ คิดว่าใครมาขับแลมโบ
Happy birthday ลูกจากทุกคนนะคะ ดีใจไหมลูก โอ้โหหัวใจเต้นแรงมากคีรินจับหัวใจตัวเองสิ หัวใจเต้นแรงมาก
เอาแล้วคันนู้นนะลูก
คันนู้นน่ะไม่เอาเหรอ
คันนู้นก็เอา คันนี้ก็เอา
ไปเลยไปลอง
ไม่อยากได้อันนี้ คนครับจะให้พี่คีรินตีแข่งเหรอครับ
ใช่
คีรินยังไม่บอกอะรถ
อ๋อ นี่สวยงามมากตอนแรกนี่นะรถคันนี้มันไม่ได้มาเป็นแบบนี้นะลูกมันเป็นสีเทาที่ดาดาและพี่ทิศและพี่จ๋าเนี่ยมาประกอบกันเขาเรียกว่ารถ NinebotGokartPro นั่นเองจากโมโนวิวนะแต่ว่าเราได้ไป wrap กับพี่บอยสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว
มัน wrap แค่แบบอันเนี้ยอันแรกอ่ะ
สวยมาก
สวยขึ้นเยอะอ่ะ
โอเคลูก ตอนนี้รถเสร็จแล้วไปดูกันดีกว่าโลโก้อะไรทุกอย่างพร้อมไปกลับบ้านขึ้นรถ โอ้หัวใจเต้นแรงมากอ่ะลองอันนี้คันเร่งอันนี้เบรก เฮ้ย เลี้ยวด้วยเลี้ยว
จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยนะมีลำโพงลูกเห็นไหมเวลาลูกเหยียบบึ้นบึ้นบึ้นจะมีเสียงลำโพง
เออ
และฟังเพลงได้ด้วย
ฟังเพลงได้ฟังเพลงได้มันจะเป็นบลูทูธเปิดเพลงได้
แต่ถ้าเกิดลูกไม่มีโทรศัพท์อ่ะ มันก็จะไม่รู้จะบลูทูธกับอะไรลินจะบลูทูธกับอะไร
เออ
นี่
นี่เหรอ
เราจำไม่ได้เหรอวันเกิดคีรินที่
ปีที่แล้ว
ซื้อให้
อ๋อใช่เพราะฉะนั้น
ปีนี้ไม่เอาแล้วเนาะอันเนี้ย
เราแล้วมีแล้ว
แน่ใจเหรอ
เอเดน
โอเค
พี่เขาไม่เอาโทรศัพท์เอาปะ เอาปะ ใช่ไหมนี่ใช่โทรศัพท์ที่ลูกอยากได้ไหมครับ จริงๆจะบอกว่า ของขวัญของ
อยากเล่น
ก็เป็นเงินที่หนูทำงานเหรอลูก
ใช่
ลูกตั้งใจทำงานลูกก็ซื้อของขวัญ
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
เป็นเด็กดี
นะลูก
ใช่
ให้พี่คีรินมีความสุข
รักขนาดไหนครับรักพี่
รักมากรักมาก
Happy birthday เปิดลูกเปิดลูก
รองเท้า
สวยให้คีรินมีความสุขนะครับรักคีรินนะ
อันนี้ รายนามผู้บริจาคเราไม่เอ่ยเขาบอกว่าไม่ให้เอ่ยแต่ว่ายอดเงินถ้วนๆ 2,200 บาทนะครับนี่เป็นสักขีพยานมาอยู่ในนี้แล้วนะครับเอาไว้ใช้ตอนอายุ 18 นะ เอาเป็นทุนการศึกษาตอนอายุ 18 ถึงจะแกะใช้ได้เก็บไว้ครับเก็บไว้
พี่เอาไปซื้อ
นั่นแหละของวันเกิดคีรินปีนี้นะดูเหมือนของแต่ละอย่างจะเป็นของที่แบบมูลค่าสูงๆแพงๆนะก็ถามว่ามันแพงไหมมันสูงไหมก็สูงจริงนะแต่ว่าคีรินปีนี้คือเป็นปีที่คีรินเขาแบบเป็นพี่ชายที่ดีมากเป็นปีที่คีรินโตขึ้นเยอะมากเพราะฉะนั้นกายฮารุแล้วก็น้องๆแล้วก็ครอบครัวก็อยากให้ในสิ่งที่เขาต้องการในบางอย่างเนาะก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดีต่อไปนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับขอบคุณพี่ๆที่ออฟฟิศขอบคุณคุณย่าขอบคุณทุกคน
ขอบคุณนะคะที่ให้เงินมา เอาไปซื้อของพี่จะเป็นเด็กดีและรักทุกคนนะครับ
โอเค Happy birthday
เบื่อมากเลยงานก็เยอะแยะวุ่นวายไปหมด แล้วก็ต้องเนี่ยมารดน้ำต้นไม้ 4:30 รดน้ำต้นไม้ทุกวันต้องตรงเวลาเนี่ยห้ามต้นไม้ตายต้องรดทุกวัน